Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen every.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว test ตัดนะครับจับเจ้าตัว OREC RMK หนึ่งหกศูนย์ นะครับ จับคู่มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ Busch Vanguard ยี่สิบสาม แรง สอง สูบ V-Twin นะครับสำหรับวันนี้จับคู่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ HST Hydrostatic Transmission หรือว่าเกียร์น้ำมันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาลอง test ตัดหญ้าที่ค่อนข้างสูงและหนามากนะครับ เดี๋ยวผมลองไปยืนเปรียบเทียบเลย นะครับ เนี่ยนะฮะ บางจุดก็คือสูงระดับอกเลยนะครับ ต้องมีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเซนขึ้นนะฮะ ค่อนข้างสูงมากๆ เดี๋ยวเราจะมาลองลุย test ตัดกันให้ดูกับเจ้าตัว OREC ยี่สิบสาม แรงคันนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูกันเลยนะฮะ ก็เร่งเครื่องนะครับ เปิดไว้ตัดนะครับ ลองดันกันเลยนะฮะ ไม่รู้มีหินมีตอด้วยหรือเปล่านะครับเนี่ย ไม่เคยมาตัดตรงนี้เลย โอ้หญ้าค่อนข้างหนามากนะตรงนี้ นะครับ เห็นไหมครับสังเกตนะครับ จะตัดหญ้าจนเตรียนเลยนะครับแทบจะไม่มีขี้หญ้าเหลือนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ปรับระดับสูงของใบตัดไปที่ระดับสี่นะฮะ ยี่สิบสามแรงไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับ สำหรับงานหญ้าสูงๆหนาๆขนาดนี้นะครับ โอเค ตรงนี้จะมีตอไม้อยู่นะครับ เราก็ถอยออกนะฮะ นี่นะครับ สูงๆหนาๆแบบนี้นะครับ ดันยาวครับไปให้นิ่มเลยนะครับ ฝั่งนู้นมีตอเดี๋ยวเราตัดฝั่งนี้ต่อนะครับ เกียร์ HST นะครับทำให้การเดินหน้าถอยหลังเป็นไปอย่างง่ายดายนะครับ เลี้ยวคล่องมากๆนะฮะ โอ้ตอไม้ใหญ่นะครับ ตอไม้ใหญ่นะครับ นะครับถ้าหญ้าไม่สูงเราก็ดันเร็วได้เลยนะฮะ อันนี้จะเป็นตอไม้แล้วนะชนตอไม้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว นะครับ ก็ถือได้ว่าตัดได้อย่างรวดเร็วนะครับกับหญ้าหนาๆแบบนี้นะครับสังเกตว่าได้งานค่อนข้างเร็วนะครับคลิปวิดีโอตอนนี้นะครับรันไปประมาณเจ็ดนาทีนะครับดูเจ็ดนาทีนะครับว่าพื้นที่ที่ได้นะครับได้เยอะขนาดไหนนะครับ นี่นะครับคืองานเจ็ดนาทีนะครับกับหญ้าสูง นะครับเฉลี่ยตั้งแต่ระดับเอวถึงอกนะครับ ล้มแป๊บเดียวนะครับแล้วสังเกตขี้หญ้าจะแทบไม่เหลือเลยนะครับจะถูกการสับจนละเอียดนะครับ เนี่ยนะฮะ สับจนละเอียดทิ้งเป็นปุ๋ยได้เลยนะครับถ้าหญ้าไม่สูงนะครับก็คือเราจะแทบไม่เห็นเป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 ็นเศษหญ้าเลยนะครับจะถูกตัดสับจนละเอียดนะครับ นะฮะ นะครับเรียกได้ว่าตัดได้อย่างเร็วนะครับแล้วก็หญ้าสูงหญ้าอะไรเอาอยู่สบายนะครับถ้าหญ้าเตี้ยๆเราก็สามารถ วิ่งตัดด้วยด้วยความเร็วได้นะครับหญ้าสูงเราก็แนะนำว่าค่อยๆตัดไปนะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับตัวนี้ RMK หนึ่งหกศูนย์ ยี่สิบสาม แรงเรียบร้อยพร้อมจัดส่งนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ